พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ แปดศูนย์สี่ ยอดแห่งความเพียร ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธานสองประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากในโลก สองประการอะไรบ้างเล่า สองประการคือ ฝ่ายคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนต้องใช้ความเพียรเพื่อให้ได้เครื่องนุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัย และยาแก้ไข้นี้อย่างหนึ่ง ฝ่ายบรรพชิตผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ต้องใช้ความเพียรเพื่อละอุปธิเสียทั้งหมดนี้อย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธานสองประการเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากในโลก ภิกษุทั้งหลาย บรรดาความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธานสองประการเหล่านี้ ความเพียรเพื่อละอุปธิเสียทั้งหมด จัดเป็นยอดแห่งความเพียร ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักตั้งความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธาน เพื่อละอุปาทิเสียทั้งหมด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียง ว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ ดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้ทางออกให้เราได้หรือไม่ แก้ไขทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงนางเก้า เจ้าพระแม่หนิงศรีวลี หรือพระแม่อือเจ้า ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่